สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ ChefLek Official ค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังกระเทียมครีมชีสกันนะคะ ในเมนูนี้วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ แล้วก็วิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ วันนี้เล็กตื่นมาด้วยความรู้สึกอยากทานครีมชีสมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเปิดตู้เย็นแล้ววัตถุดิบเรามีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลงมือทำกันค่ะ ในส่วนของขนมปังนะคะ วันนี้เล็กใช้ขนมปังที่เราหาซื้อได้ง่ายนะคะ ก็ตามร้านค้าส่งขนาดใหญ่อะค่ะมีขายเนาะขนมปังอะค่ะก็จะเป็นขนมปังเบอร์เกอร์แบบนี้นะคะ จะโรยงาหรือไม่โรยงาก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่เอาแบบที่ผ่าตรงกลางนะคะ อันนั้นสำหรับทำเบอร์เกอร์เนาะวันนี้ที่เราจะทำก็คือเราจะทำในส่วนของครีมชีสกับขนมปัง เพราะฉะนั้นเล็กต้องการขนมปังก้อนกลมแบบนี้ที่ไม่ผ่ากลางค่ะ วัตถุดิบวันนี้นะคะ เข้มข้นอร่อยถูกใจคนรักชีสแน่นอนเลยค่ะ ก่อนไปรับชมส่วนผสมนะคะ เหมือนทุกครั้งเลยค่ะ ฝากคุณผู้ชม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เล็กด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
วัตถุดิบอย่างแรกนะคะ คือขนมปังเบอร์เกอร์ค่ะ ให้เลือกแบบที่ไม่ได้ผ่ากลางมาก่อนนะคะ ตามมาด้วยครีมชีสวางไว้ในอุณหภูมิห้องให้นิ่ม วิปปิ้งครีมค่ะ น้ำตาลทรายละเอียด นมข้นหวาน พาสลีย์สับ กระเทียมสับ เนยเค็มละลายค่ะ สำหรับไข่ไก่นะคะ วันนี้เล็กใช้2ส่วนนะคะ คือไข่แดงค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ทั้งฟองนะคะ วันนี้ที่เราใช้คือไข่ไก่เบอร์ 1ค่ะ โอเคค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เลยไปลงมือทำกันค่ะ
สำหรับวิธีการทำนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เตรียมอ่างผสมนะคะ แล้วก็เทไข่แดงลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ทั้งฟองนะคะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ ในสูตรนี้นะคะ เล็กใช้ทั้งไข่ไก่ทั้งฟอง แล้วก็รวมถึงไข่แดง เพราะว่าเล็กอยากได้ความเข้มข้นเวลาที่เรานำส่วนนี้ค่ะ ไปทาบนหน้าขนมปังเนาะ มันก็จะได้ความนัวของไข่แดงมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากัน ให้ตัวไข่แดงและไข่ขาวอะค่ะ เขาเข้ากันเนาะ เวลาที่เราไปทาบนหน้าขนมปังเนี่ย มันก็จะได้เคลือบได้ทั่วกันนะคะ ส่วนผสมก็จะได้เนียนด้วย ไม่ต้องถึงกับขึ้นฟูอะค่ะ เอาแค่ส่วนผสมเข้ากันพอ
เนยที่เราใช้วันนี้ค่ะเป็นเนยเค็มนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องใส่ส่วนผสมของเกลือเลย ใช้เป็นเนยเค็มแล้วก็นำเข้าไมโครเวฟให้ละลายอะค่ะ ประมาณ 30 วิถึง 1 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็คนจนส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวอะค่ะ เข้ากันดีแล้ว ตอนนี้เล็กก็เติมในส่วนของกระเทียมนะคะ เราใช้เนื้อกระเทียมที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ สับให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ตามด้วยพาสลีย์สับนะคะ จะใช้แบบสดหรือว่าใช้แบบอบแห้งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ โอเค พอได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำเนยเค็มค่ะ ที่เราละลายแล้ว แล้วก็พักไว้จนเย็นแล้วนะคะ ผสมรวมกัน แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเล็กบอกว่าให้เป็นเนยเค็มที่ละลายแล้วแต่พักให้เย็นนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวไข่ไก่ของเราสุกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราละลายเนยแล้วเนี่ยก็พักเขาให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาผสมรวมกับไข่ไก่แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากๆเลย สูตรนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมจะนำไปปรับใช้ในการทาหน้าขนมปัง เนยก็ไม่ต้องนำไปละลายนะคะ อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของออริกาโน่ก็ได้ค่ะ มันก็จะได้ส่วนผสมที่สามารถนำไปปาดบนหน้าขนมปังได้นะคะ โอเค เราคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ ก็พักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปตีครีมชีสกันค่ะ
พอเราได้ในส่วนของเนยกระเทียมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเตรียมครีมชีสกันค่ะ ใช้เครื่องตีมือถือแบบนี้ด้วยนะคะ ครีมชีสนะคะเล็กก็หั่นเป็นเต๋าใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ว่าพักไว้ในอุณหภูมิห้องให้นิ่มแล้วค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดครีมชีสไม่นิ่มเนี่ย มันก็จะตียากนะคะ ขึ้นฟูได้ช้านั่นเองค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายละเอียดค่ะ โอเค เดี๋ยวเราตีในส่วนของครีมชีสให้ขึ้นฟูสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ในส่วนของวิปปิ้งครีมค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวของครีมชีสของเราก็ฟูขาวดีแล้วค่ะ เลยก็เติมในส่วนของวิปปิ้งครีมลงไป แล้วก็เปิดเครื่องตีต่อนะคะ ให้ฟูขาวเลยค่ะ ปาดอ่างผสมอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาติดข้างโถเนาะ ก็ปาดนิดนึงค่ะ ส่วนผสมเวลาที่เราตีค่ะ ก็จะได้เนียน เดี๋ยวพอได้ส่วนผสมนะคะ ที่เข้ากันดีแล้วก็นำในส่วนของครีมชีสเนี่ยค่ะ ไปใส่ถุงบีบกัน สำหรับขนมปังนะคะ เล็กก็จะผ่ากลางแบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องถึงกับขาดนะคะ เนี่ยค่ะ เล็กก็จะผ่าประมาณ 6 นะคะ ให้เราใส่ตัวของครีมชีสอะค่ะ ได้ทั้งหมด 6 ด้านเนาะ ใช้มีดขนมปังฟันหยักแบบนี้ค่ะ เวลาหั่นขนมปังก็จะได้หั่นได้ง่าย แล้วก็เหลือพื้นที่ด้านล่างของตัวขนมปังค่ะ ไว้ประมาณ 1 เซน ตอนนี้ครีมชีสนะคะ เล็กก็ใส่ถุงบีบแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องนำครีมชีสเนี่ยตัดปลายนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากเนาะ เพราะว่าครีมชีสเขานิ่มแล้วนะคะ เวลาที่เรานำมาบีบเนี่ยมันก็จะได้ไม่เยอะเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวตัวครีมชีสมากกว่าเนื้อขนมปังมันจะเลี่ยนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ขนมปังที่พร้อมอบแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทานในส่วนของเนยกระเทียมก่อนค่ะ อย่าลืมเปิดเตารอได้เลยนะคะ ใช้อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ กระเทียมนะคะก็ตักให้ได้เนื้อกระเทียมขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ราดบนตัวขนมปัง โอเคค่ะ เนยก็จะได้เคลือบทั่วนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรานำขนมปังเข้าอบกันนะคะ ตอนนี้ได้เปิดเตารอแล้ว
ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นำขนมออกจากเตากันค่ะ โอ้ยหอมฉุยมากๆเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังกระเทียมครีมชีสของเรานะคะ เดี๋ยวเราพักขนมไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมปังกระเทียมครีมชีสของเราค่ะ เห็นไหมคะว่าทำไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็หน้าตาออกมาน่าทานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ในห้องครัวของเราหอมสุดๆเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ทำตัวขนมปังไว้เยอะๆแบบนี้ค่ะ สามารถนำเข้าช่องฟรีซได้เลยนะคะ พักขนมปังให้เย็นบนตะแกรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่พลาสติกแรปนะคะ หรือว่าใส่กล่องก็ได้นะคะ เข้าฟรีซนะคะ เวลาที่เราจะนำมาทาน พักไว้ให้คลายเย็นสักครู่หนึ่งอะค่ะ แล้วก็นำเข้าเตาอบ ก็จะออกมาเหมือนใหม่แบบนี้เลยค่ะ เสียเวลาทำครั้งหนึ่งก็เก็บเข้าฟรีซจะได้ เก็บไว้ทานได้นานๆนะคะสำหรับวิธีทำในวันนี้ไม่ยากเนาะก็ฝากคุณผู้ชมลองทำแล้วก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ วันนี้ต้องลากันก่อนแล้วค่ะ กับเล็กและที่นี่ ChefLek Official ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ